สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer support อีกแล้วนะครับ วันนี้พามารู้จักนะครับกับเจ้าตัวสแกนเนอร์นะครับ fujitsu fi 7700 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถสแกนด้วยความเร็ว 100 แผ่นนะครับต่อนาทีนะครับ รองรับขนาดสูงสุดนะครับเป็น A3 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พามาให้ดูถึงประสิทธิภาพของเขากันเลยนะครับ สแกนได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือลักษณะของการทำงานของเขานะครับ หน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มนะครับก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการสแกนนะครับ สามารถใช้ซอฟต์แวร์ระบบสแกนของเขาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีทั้งการสแกนนะครับเป็นแบบ ADF นะครับนี่คือถาด ADF นะครับปรับได้ขนาดสูงสุดนะครับก็คือ A3 นะครับด้านกระดาษรับเหมือนกันนะครับก็คือขนาด A3 นะครับมีถาดแฟลตด้วยนะครับถาดแฟลตนะครับเปิดขึ้นมานะครับก็จะเป็นการสแกนนะครับขนาด A3 ได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ รองรับ USB นะครับเป็น 3.1 แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะฮะ Fujitsu นะครับ fi 7700 นะครับ